สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย สวัสดีแฟนคลับ แฟนเพจ เจมส์บอลอธินันแฟนเพจนะครับ เจมส์บอลเสียงสอนแฟนเพจแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
บักฮุ้งนะครับ เมนูประจำเรา บักพริก บักเขือเทศ บักกอก บักนาว ผงชูรส ผงนัวปลาแดก เอาแม่รัดเสียพี่น้อง แม่รัดเสียเขารักตักกับเขากันนะ ว้าวอ้ายมือนี้ออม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 ผักเด้อพี่น้องมือนี้ออมผักใส่ไก่อีแม่ไปใส่วะว่าสิมากวนแม่แม่ไปใส่บุพี่น้อง หาเกินหนึ่งยังนี่หนึ่งเขาอ้าวแม่ให้นาง
อ้าวสวัสดีครับ
เอามือนี้คือใส่เสียงงามแท้
จ้าเบิดมองสีไส้แล้ว
จ้า เบิดมองจีใส่แล้ว
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว แม่ไม่ได้เข้านี่บ่า
แม่ว่าได้เขาไปกับสิเลยไปงานเลยล่ะ
อีแม่เลยไปงานเลย อีพ่อเกี่ยวเขาแล้วไปก่อน
อันเรืออันเรือข้าวเหนียวครับ
เดี๋ยวข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวแล้วแล้ว
ได้หลายป่ะแม่
จักแม่ว่าได้ถาม
อีแม่แสดงว่าอีพ่อประทันมาบ่
ครับผม
มี
ก็สิมือเอื้อนพุ่นลา
พ่อโกไปเกี่ยวเขานะครับ พี่น้อง
ก็กลัวไปเกี่ยวเขา
เมื่ออีแม่มีผู้ซอยนะครับ แต่ว่าอีพ่อกลับไปเกี่ยวเขาวันนี้เรามีหลายเมนูเลย นี่แนวแสบหอมห่วยห่วยวันนี้มันใกล้มื้อนี้อีแม่เฮ็ดกับข้าวแล้วเร็วนะครับ เป็นตาแสบพร้อม ใส่ตอนอยู่เด้อพี่น้อง ใส่หมูใส่ไก่อยู่ ใส่ไก่อยู่ ใส่ไก่อยู่ บักพริกแม่เป็นตาตำบักหุ่งแซ่บครับเจอกันเลย ไปจัดของกันนะจ้า เจอกันเลยนี่
ที่หลานเนี่ยยังว่าฝากมือนี่
ลาบ่ได้หยังมาเลย
นาน
ลานอนหลักออกมาเลย
นาน
แม่เป็นตาแซ่บบักคักเลยนะครับ มากวนนี่แม่มาทักทายยามแรง วันนี้เราลำอยู่อำเภอทรายมูลอยู่บ้านดงมะไฟนะครับ มามวนน้ำกัน
อยู่ อยู่อยู่บ้านดงมาไฟแต่ว่ามีแต่บักกอก
มิตรบักกอก บักไฟอยู่ใส่เอาบักไฟมาโฆษณาในเด้อพี่น้อง บ้านดงบักไฟแต่มีแต่บักกอกอีแม่ว่าเท้าไข่ไปผู้ผู้นี่
ยังค่ะ
ยัง <laughs> ฉีดยาจักรอบแล้วก็
สอง สอง
สองรอบบ่มีหยังดอกพี่น้อง หมอตาหักเป็นคินฮอดหมอ <laughs> อีแม่ไข้แน่แล้วเพราะว่า
หมอก็ดีดี
หมอดีดี
หมอก็ดีดี
<laughs>
จะไปฉีดแล้วจะหึงจะฉีดยาให้คนไข้ซ้ำบ่ดู
น้องน้องทัดเดย์เศร้าไปบ่ทันเศร้า เออเออเออเดี๋ยวไปไปกวนน้องทัดบอกน้องทัดไปฉีดยาอีก
ลองหัดอยู่เทั้งเวที
<laughs> น้องทัดเดี๋ยวบนเวทีนะครับ แต่อีแม่ไข้แน่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงไอแล้วนะครับโอเคบ่กวนอีแม่แล้ว
จ้า
เดี๋ยวเขาไปหาถ้วยมา เอาเอาผู้ใดนั่นน่ะโอ้ย มะเขือเทศครับพี่น้องมาตำบักหุ่ง เดี๋ยวเราไปเอาถ้วยมาใส่ตำบักหุ่งเอาจานมาใส่ตำบักหุ่งมาใส่อ่อม ไปครับพี่น้อง วันแม่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้
เพิ่นย่างมากวนมื้อละส่ำนี้ล่ะ
<laughs>
ลูกชายข่อยเด้ออย่าเข้าใจผิดว่าผู้ใดอันนี้ลูกชายข่อย
<laughs>